มี แว่นก็มี พี่นวลจันทร์บอกว่า บรรยากาศเมืองกรุงสวยมากพี่นวลจันทร์บอกสายตาสั้นต้องใส่แว่นหนูก็สายตาสั้นแหละพี่ทาโร่เคยดงมาแล้วหน่อไม้ก็เยอะสุดใช่ไปเอามาแกงเลยหน่อไม้ที่บ้านหนูอะไปเอามาโลดไปเอามาโลด เบนชาแนลพี่ทาโร่บอกว่าพี่นวลจันทร์ แต่แป๊บหนึ่งเนื้อหนูให้ไป จับ อายุเท่าไหร่แล้วจะไปเที่ยว โอ้ยอายุ49จะ50ละ I love I love พี่สวยแท้คุณ I love ขอบคุณนะคะพี่นวลจันทร์ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนอนใครก็แวะเข้ามาเด้อแล้วก็มากดไลค์ให้น้องรันเรียกว่าไลฟ์สดขายของบอขายอย่างเราขี้เกียจขายไลฟ์ทักทายพี่ๆเพื่อนๆสร้างสัมพันธไมตรี มาเติมหลังคาให้น้องรัฐ ไลฟ์สดเพื่อ เติมหลังคา หาหมื่น sub พี่ๆเพื่อนๆ ไลฟ์สดเติมหลังคาหาหมื่น sub หายอดวิวหลัก หมื่นหลักแสน ไม่ใช่แล้วแหละ50กว่า แล้ว ยังไม่ถึง49ยังไม่ถึง50ใช่ใช่ใช่พี่นนท์จันทร์บอก รู้จักทีมงานดังแล้วไหม ทีมงานดังแล้วไหมทีมงานอะไรล่ะ เราตอนนี้เราตามหาหมื่น sub อยู่แล้วก็ตามหายอดวิวหลักแสน แล้ว พี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้าน ใครมาก็มากด love แล้วก็เติมหลังคาให้น้องรัฐด้วยนะ เติมหลังคาให้ด้วยนะคะ กด love ข้างบนกด love ข้างบนแล้วกด love คนไหนยังไม่เติมหลังคายังไม่ติดตามก็ติดตามให้น้องรัฐไปเด้อ รู้จักดังกะแล้วการไฟฟ้าไหมรู้จักดังแล้วการไฟ ใครเนาะดังการไฟฟ้าไม่รู้จัก พี่เราจะ เรามาเพื่อ สร้างสัมพันธ์และไมตรีทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนอน พูดคุยกันก่อนนอนแล้วก็ หาพี่หมื่นซับ แล้วก็หายอดวิว ไปเรื่อยๆเปิดค่าการมองเห็นให้กับบ้านเราอะ พี่ครับเต้นสวยมากเลยครับพี่ครับโอ้ขอบคุณนะคะติดตามแล้วครับใครมากดติดตามให้ด้วยนะ ใครมีบ้านพี่บ้านเพื่อนกดมาติดตามให้ด้วย ทักทายครับหนุ่มโส คนพอกระเทินโอเคหนุ่มโสพอกระเทิน รู้จักซะคุณน่ะโอเครู้จักซะมีกี่บ้านมาเติมหลังคาให้ตรงนั้นด้วยนะ พี่เคยกิน บอ ไม่เคย เราจะโนนะคะ พี่ลมจันทร์บอกว่าจวดจวดจวด เราจะโนเราไม่เคยกิน แต่ว่าเราจะสนุกสนาน น้องรัฐจะเป็นคนที่สนุกสนาน โอ้ <laughs> เขาบีบแต่อยู่ข้างล่าง อันนี้ชมวิวไปด้วย ออกกำลังกายตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ นี่ตื้อตื้อตื้อ พี่เห็นเพื่อน พี่กระท่อมบอกว่าลมยโสกอดกอดกอดพี่นันจันบอกว่ากอดกอดกอด สนุกสนานกันก่อนนอนอ่ะพี่เพื่อนเพราะว่าเราตามหา